โอเคนะครับ สวัสดีครับ มาแลสวนป่ากันสักนิดแล้วนะครับ ก็ในส่วนของสวนป่าก็ ยังไม่ได้ตัดหญ้าสวนป่านะครับสวนป่าหรือว่า ป่าร่วมยางนะครับป่ารวมยางนะช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดนะครับ ก็ที่ ทานเดี๋ยวว่าติดตามชมนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยครับที่ว่าน้ำจะขังตลอด ช่วง2-3 เดือนเขาก็จะขังประมาณ ตาตุ่มนะครับ เตรียมหน้าแข็งบ้างนะครับ น้ำขังนะครับ ตรงนี้นะครับ ไกลๆเนาะก็จะเป็นต้นตำเสานะครับ ส่วนตาซ้ายเนี่ยก็จะเป็น สระนะครับที่ขุดไว้ หลับน้ำตรงนี้นะครับยางหน้าก็ ออกสวยนะครับ ตรงนี้ยางนาทำเสาตะเคียนนะครับ ก็ถือว่าหลอดน้ำนะครับหลอดน้ำนะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะตัดหญ้า สัก2-3วันแล้วพอตำตาตัด พ้นตกลงสักที่นะครับ ในส่วนของ ยางนะครับยางก็ หยุดกรีดไปแล้วนะครับหยุดกรีดไปคงจะหยุดกรีด สักปีแล้วนะครับ หยุดกรีดสักปีแล้วซึ่ง ก็คิดเล่แล้วว่าเนี่ย คงจะแคว้นจอกแล้วนะครับ ปีนี้หรือไม่ก็ พอ ตอนปี66ก็เลยสถานการณ์ก่อนนะครับถ้าว่ามันยังไม่ดีก็ คงจะเอาลงแล้วนะครับ ปีนี้เว้นเรือไว้หมายปลานะครับ แล้วก็ลงหมายปลา ให้เต็มทีไปเลยนะครับให้เต็มทีไปเลยนะครับ ในส่วนของว่าบางคนบอกว่าแล้วปลูกป่าแล้วเรา แล้วเบี้ยหน่อยแล้วเบี้ย เมื่อเบี้ยยางเมื่อได้ที่ปุ้ยก็ยังได้นะครับ ในส่วนตัวแล้วเรื่องเบี้ย ก็ถามว่ามันจำเป็นไหมในชีวิตประจำวันก็จำเป็นนะครับ แต่ บางที่เราก็ การจ่ายนะครับ มันไม่ได้จ่ายมากมายอะไรแล้วนะครับ ภาระในส่วนตัวภาระเรื่อง ลูกก็ถือว่าพอ ทู่ไทยไปได้นะครับ ทีนี้พอ ถ้ากรีดยางนะครับ จะกรีดเอง ก็ คงไม่ไหวเลยนะครับจะกรีดเองก็ ไม่ไหวแล้วถึงไงก็กรีดก็ เห็นดูกันนะครับมากรีดแล้วบางวันได้200 300เขา ก็อาจจะไม่พอจ่ายของเขานะครับ200 300บางทีก็สุดท้ายก็ ข้อพัดไปลาวก็ก่อยให้คนบ้างลาว นะครับก็เหนื่อยเปล่าๆนะครับนี่ส่วนกลางๆก็มาตัดหญ้า หนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ มาเบิกกรีดไว้ก็พร้อมๆกันนะก็แต่เห็นตอนนี้ ก็หยุดเลยครับส่วนตาขวานะครับ ส่วนของผมก็คนถ้ามาคนมาข้อตัดอยู่ก็มีนะครับ มาข้อตัดอยู่2-3เจ้าเจ้าแรกมาเบิกไว้แล้วก็ ตัดหญ้าไว้บางส่วนนะครับ ก็ ก็อยู่ๆ ก็หยุดไป หยุดไป เจ้าที่สอง เจ้าที่สาม ก็พอเขามาแลถึงก็ว่าเขารกเกิน รกเกิน ไม่ เขาปล้ำให้เราฉีดยาหญ้ามั่ง ให้เราอะไร แหล่งอะไร ทาหน้ายางมั่ง ก็เราว่า ก็ตรงนั้น ถ้าว่ามาฉีดยาหญ้า มันก็ผลกระทบจะมากกว่า ก็เลยบอกว่า ถ้าว่าตัดไม่ได้ก็คือไม่ต้องตัด แต่ถ้าว่าอยากให้ตัดหญ้าก็คือตัดหญ้าแบ่งกัน เราก็ตัดกันนะครับ เจ้าของสวนก็ตัดกัน ในส่วนของหญ้า ในส่วนที่ผมปลูกไม้ไว้ ผมก็ตัดเอง เขาตัดแค่ในส่วนของเขาเดินนะครับ มันในแถวเนี่ย ในแถวคือเต็มที่แล้ว ข้างละไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ข้างละไม่เกิน 1 เมตร ให้เขาดูแลตรงนี้นะครับ ดูแลตรงนี้ ส่วนตรงกลาง ตรงกลางนี่เราก็ตัดเองนะครับ เราก็ตัดเอง แต่ว่าช่วงนี้พอฝนตกตลอด ก็ไม่ได้ตัดนะครับ ผมตั้งใจว่าจะเอารถตัดหญ้าเหล็กลงนะครับ รถตัดหญ้า รถไถตัดหญ้าเอาลงนะครับ ก็ปกติก็ใช้รถไถตัดหญ้าอยู่ตลอดนะครับ อยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไม่มาดูนะครับ มาดูโพรงนะครับ โพรงของ ไม่แน่ใจว่าเป็นโพรงของอะไรนะครับ มาขุดโพรงเอาไว้นะครับ แต่แรกนี่ก็จะอยู่ขอบสระ ขอบสระถาหลังนะครับ ขอบสระถาหลัง แล้วก็พอว่าข้างๆ นี่เขาเอายางลงแล้วก็ปลูกปาล์มไว้ มันก็คงย้ายมาเข้ามาทางในนี้นะครับ ที่พอติดตานะครับ เนี่ยรอยขุดนะครับ รอยขุด รอยขุด แต่ผมเคยสงสัยว่ามันเป็นรอยขุดของนก หรือว่ารอยขุดของสัตว์ชนิดไหนนะครับ มันเป็นรอยขุดนะครับ รอยขุด รอยขุด รอยขุดนะครับ ตรงนี้ก็เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลยนะครับ สภาพขี้นะครับ ขี้ของสัตว์ชนิดนี้นะครับ ของสัตว์ชนิดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นขี้ของอะไรนะครับ ขี้ก้อนเติบเลยนะครับ ก็มันใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ไม่ใช่ขี้วัวแน่นอน นี่ครับ รอยขุดนะครับ รอยขุด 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 ท่านในท่านมาน่าจะหากินกลางคืนนะครับ สัตว์จำพวกนี้ น่าจะหากินกลางคืนนะครับ น่าจะหากินกลางคืน เนี่ยครับ พอส่วนฐานนี้ก็ ต้นหญ้าก็ไม่ได้ตัดนะครับ แต่ถ้าเตียนๆ ถ้าเตียนๆ มันคงจะอยู่ไปอยู่ที่อื่น ถ้าเตียนเกิน มันคงจะอยู่ไปอยู่ที่อื่นนะครับ แต่นี้ตั้งใจว่าพอสักพักหนึ่ง ถ้าว่ามันเป็นป่าสมบูรณ์นะครับ พวกไก่ป่า ไก่ป่านี่ มันยังโล่งเกินไปไก่ป่าไม่มาอยู่นะครับ แต่ว่าข้างๆตรงนู้นก็มีโครงการอนุรักษ์ไก่ป่านะครับ เพราะว่า ต้นยางเขา ปล่อยรกเต็มที่เลยเขาไม่ตัดเลยนะครับเขาไม่ตัดเลย เขาไม่ตัดหญ้านะครับไม่ใช่ไม่ตัดยางนะครับ แต่ว่าเขาก็มีคนมาตัดตามที่อยู่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูนะครับ ไปดู ถ้าว่า เพราะมันสงสัยว่าน่าจะเป็น หมูดินนะครับหมูดิน หรือว่า เขาเรียกว่า อาจจะเป็นหมูดินนะครับ หมูดินเนี่ยครับเนี่ยครับรอยขุดนะครับ เนี่ยนะ รอยขุดรอยขุด แล้วก็กลิ่นนี่สาบนะครับ กลิ่นสาบ หมูดินหรือว่าหมูริงหมูริง ภาษากลางก็คือหมูริงนะครับ เดี๋ยวมาเล่นนะครับ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ ผมมันเอาดินมาจากขุดซ่านะผมเอาดินมาพูนไว้ ประมาณ สักห้องนึงได้นะตีว่าห้อง นึงนะครับ กว้าง6 เมตรยาว20 กว่าเมตรนะครับ20 กว่าเมตร ผมเอาดินมาพูนไว้สูงสูงตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วก็ปลูกไม้ป่าไว้ ปลูกไม้ป่าไว้ก็ เกือบ30 ต้นไปประมาณ30 ต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมาดูนะครับ มาดูสภาพ แต่เขาขุดเอาไว้ แต่เขาขุดไว้วันก่อนผมมาพบที่แล้วผมไม่ได้ เอาโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ แต่ว่ามันเข้าไปในรูนะครับ เข้าไปในโพรงนะครับเข้าไปในโพรง เข้าไปในโพรงของเขาเนี่ยครับโพรงอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนม้าก็เดี๋ยวเขามาจุบโจอยู่ โจอยู่แล้วก็เขา มีมันก็แล้วก็คู่ม้าสู้สู้ สู้สู้นะครับ ตอนแรกก็ใจว่าเป็นประเภทงูนะครับ ประเภทงูก็ปรากฏว่า งูโพรงไม่น่าจะขนาดนี้นะครับ โพรงไม่น่าจะขนาดนี้อันซัดๆหลอนๆมีรอยตีนอยู่ด้วยกันนะครับรอยตีนอยู่กัน ไม่รู้เขาอยู่ไหม นะครับคงจะขึ้นไปลึกนะครับเพราะว่าผม ตอนลงยืนตรงนู้นนะครับดินจะยวบๆนะครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ นี่รอยตีน ตีนเอานั่นตีนม้ามากว่านะ ไม่ใช่ตีนชัดๆเนี่ยน่าจะเป็นตีนม้านะครับรอยตีนม้านะครับ มีหมด นะครับ แต่เขาว่า น่าเป็นหมูดินนะครับท่านนิทานว่าเป็นหมูดิน หรือว่าหนู หมูริงหมูริงนะครับ หมูริงตัวมัน ปากยาวเหมือน หมูอะไรปากมันหมูแต่ว่าตีนนั้นเหมือนหมา ปากมันหมูตีนนั้นหมาก็ ในโซนนี้ก็เห็นอยู่ ก็พบกันบ่อยนะครับเพราะว่า ตาลังนี่ติดกับเขาแล้วก็ติดกับห้วยนะครับโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวก็มาติดตาม ชมกันต่อไปว่ามันจะเป็นหมูดินไหมนะครับ หรือว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับขอบคุณมากครับ